คั่วเข้มคั่วกลางคะ
เป็นคั่วกลางค่ะ แล้วก็เค้กมะพร้าวคั่วคั่วจ้ะ
ลูกค้าขอส่วนออเดอร์นะคะมีสักมีห้ารายการนะคะ จะเป็นลาเต้ร้อนเป็นคั่วเข้มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คาปูเย็นเป็นคั่วกลางนะคะ หวานน้อย แล้วก็เบเกอรี่จะเป็นเค้กครัวซองอัลมอนด์ครัวซองแล้วก็ coconut cake นะคะ
ค่ะ
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
เอาลาเต้ร้อนหนึ่งค่ะ คาปูเย็นหนึ่ง
ลาเต้เราเป็นคั่วเข้มคั่วกลางคะ
กาแฟเราก็มาแล้วนะคะทุกคนเขาจะมาพร้อมกับการ์ดแนะนำของเมล็ดพันธุ์ต่างๆที่เขาชงมาเสิร์ฟเรานะคะทุกคน เนี่ย อันนี้ก็คือ dark ไง ใช่แบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็คือไม่รู้อันไหนเป็นแก้วไหนหรอก <laughs> โอเคตามนี้ แล้วก็นี่ค่ะครัวซอง อันนี้เป็นครัวซองอ่ะมันคือร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย แต่ชิ้นมันใหญ่มาก ไม่ถึงสี่ร้อยเก้าสิบเมื่อกี้บิลไปไหนนะ บิล เอ่อ เดี๋ยวนะทุกคน ครัวซองเนี่ยร้อยสามห้าตัวเนี้ยแอลมอนด์ร้อยสามห้า คือชิ้นใหญ่แต่ว่ามันมาแพงที่เค้กมะพร้าวไง เพราะมันมีผลไม้เสิร์ฟมาด้วยเนี่ย อันนี้ร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็ร้อยร้อยสิบห้าบาทนะทุกคน เป็นครัวซองเสิร์ฟพร้อมแยมแล้วก็เนย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ แล้ววันนี้ปูพาทุกคนมาที่ร้านกาแฟ เอ่อ Rolling Roaster นะ ก็จริงๆแล้วเขาเปิดนานแล้วแหละ แต่เราก็ไม่ได้มาสักทีขนาดใกล้บ้านนะเนี่ยใกล้บ้านมากๆเลยด้วย <laughs> เรามักจะไปที่ไกลๆก่อน <laughs> ส่วนที่ใกล้ๆเรามักมองข้าม อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟของเขากัน อืม อันนี้ของปูสั่งไปก็คือเป็นแบบว่า สูตรคั่วกลาง อืม ร้อยสามสิบบาท โอเคนะ คืออร่อย ครัวซองแอลมอนด์ ความเค้กมะพร้าว
ร้านนี้จะมีโรงคั่วกาแฟกระจกใสเอาไว้โชว์ลูกค้าด้วยนะทุกคน นี่เลยค่ะ เราก็มาดูวิธีการคั่วกาแฟได้นะ แต่ว่าจังหวะเราไปเนี่ยเขายังไม่ได้ทำนะคะ อ่ะแล้วด้านในนะตกแต่งแบบนี้ อ้าว ที่แท้ก็ขายกระสอบปุ๋ยกระสอบข้าวด้วย เอาไม่ใช่ทุกคน เขาตกแต่งเป็นสไตล์คล้ายโกดังค่ะ แล้วก็แบบเท่ๆอย่างนี้เลยนะ แนวสีดำปนเทาอะไรแบบนี้ ไม่ใช่โรงสีข้าวนะ แต่เป็นโรงคั่วเมล็ดกาแฟ อ่ะเดี๋ยวปูพาขึ้นไปดูชั้นสองกันบ้าง บรรยากาศชั้นสองมองลงมาเนี่ยจะประมาณไหนอ่ะไปจ้ะ คอนเซปต์ร้าน โลกแห่งกาแฟที่ไม่มีวันหยุดหมุนนี่เลยค่ะ โลกสามใบเนี่ยหมุนอยู่ตรงเพดานเลยเห็นไหมทุกคน
วันนี้ปูก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ปูด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย